มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โอ้ยโอ้ยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่โอ้ยโอ้ยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ตีกันตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยครับ กัดยากมาก ต้องตีจิบเอานะ FC จากพิษณุโลกได้มา3ตัวติดแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้มี น้าๆนะครับโทรสายด่วนสายด่วน สายด่วนให้ไป ตกปลาช่อนที่บ่อออกให้หน่อย บ่อเลี้ยงปลานะ ไอเราก็ว่างซะด้วย ไปสิครับวันนี้มากับนี่ น้าแห้งน้าแห้ง อาซูครับผม
ครับหมานหมาจ้า อันนี้มีทีมงานเพิ่มอีกสองคน
เดี๋ยวมีน้ากุ้งน้ากุ้งมาอีกคนนะ
ใช่
น้ากุ้งนี่คือ FC เราโดยตรงเลยนะ กำลังขี่รถตามหลังนะ ขี่รถตามหลังเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอาซูนะ เดี๋ยวจะเอารถที่เข้าสวนง่ายๆไปนะครับ
ก็จัดเต็ม เอาโฟวิวขึ้นเขาพาไปตกปลา
โอเคครับ
เดี๋ยวรอดูนะครับ
นี่นะครับพาหนะ <laughs> อาซู โซเฟอร์พาหนะวันนี้นี่พาหนะเข้าสวนไป
ติดหรือเปล่าด้วย
<laughs> น้ำมันมีไหมครับ ไปขึ้นครับ
เอาจะเอามุมไหน ลุยลุย สมัยคุณ
ยังไม่ไปไหนเลยครับ กินก่อน ฮะ อันนี้พร้อมจัดเลยเนี่ย นี่ FC แล้วครับเนี่ย FC นี่มานี่
มาจากพิษณุโลก
นากุ้งนากุ้งมาจากพิษณุโลก จะไปด้วยวันเนี้ย
Never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
ดันดอยดันดอย วันนี้มาสี่น้านะครับ น้ำมอสน้ำมอสน้าแห้งนะครับน้าแห้ง
เอง
อาซูอาซูโอ้โหนี่ขาประจำเราเลยนี่อันนี้ FC จากอยุธยา
ใช่
นากุ้งนากุ้งเอาเมื่อกี้อะไรนะ
จากพิโลก
เอาจากพิโลก นะ FC จากพิโลกนะครับนากุ้งโอ้โหไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยว่ะ โอ
ต้นมะขามต้รงลุงร้องเนี่ย
ยังรอโอเคนู่นนะครับ
จันชโด
บ่อเราอยู่ข้างในนู่น
เอาตรงนี้แล้ว
บอขอถามเนี่ยเอาเจก็บอเดินเข้าไปบอถ้าเอาเจก็คือว่า ที่เข้าไปได้ยังไง
ถึงเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ
บุเขาก็มาไปเอารถเอ๋อถ้าเขามามันก็
ไปเดินเดินเดิน เดินข้ามเดินข้ามดีกว่าไปเดินข้ามไปไปเดินข้ามดีกว่าไม่ไกลเท่าไหร่
หน้ามาไว้นี่ก่อนเนาะหั่นกับพอแล้วเนาะ ไปเบิ่งก่อนอ๋อแล้วกูจะเอาอย่างไรบ้างนะ
ชิมาโชว์มา
ความมึงห่อไปก็แล้วเวทอะไรแก
น้ำไหมเอาน้ำสักขวดสองขวด
ไป
มันในนั้นมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มีอยู่สองขวดเอาพี่เอาพี่
มาเลยมาเลยเอามาเดินลัดทางนี้อะไรครับ
หิ้วไปเลยเผื่อเราไม่ได้ออกมา
บอปีฮือไปเอาเจ๋บอเอา
เอาไปเลยเผื่อเราไม่ได้เอาออกมาหิ้วไปเลย
เดินลัดไปนี่เอา
ไป เดินลัดทุ่งเข้าเลย นู่นบ่อปัญญาฟาร์มนะครับ ปลาช่อนเยอะแล้วก็ ล้อกินปลาเล็กเขาเลี้ยงปลานะ ไม่รู้เราจะเอาวิธีไหนนะเดี๋ยวไปดูบ่อก่อน โอ้บ่อใหญ่มีกี่บ่อเนี่ย มีกี่บ่อเนี่ยบ่อเดียวเหรอ ทำบ่อเลี้ยงปลา โอ้ดีมากเนี่ย บ่อเนี่ยโอ้นามีปลาช่อนเหมือนกัน ปลาช่อนนาเยอะเหมือนกันนะ สภาพบ่อก็โอเค ปลาขึ้นเต็มโอ้ปลาทับทิมเต็มเลย ถึงว่าเอาลูกปลาปล่อยนี่เขาบอกมันไม่ค่อยเห็นเลย ปลาช่อนเยอะ ไปเดี๋ยวเราช่วยนานาเอาปลาช่อนออกกัน มีร่มให้เนาะโอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี
นี่มีนี่สระหนึ่งแล้วก็นู่นอีกสระหนึ่งนะ
อ๋อมีในอีกอะ
ในสระใหญ่
มีใน เดี๋ยวเรารอสถานีก่อนดีกว่า เดี๋ยวถ้าใคร ได้6 ขีดขึ้นนะครับเดี๋ยวมีรางวัลให้นะครับ เบียร์3 ขวดรางวัลเริ่มต้นนะครับ ปลารวมไม่เอานะครับปลานิลไม่เอาปลานิลไม่เอา ต้องช่อนอย่างเดียวห้ามผิดกติกานะครับต้องโดนปากนะครับห้ามโดนหาง <laughs> เอ้ยน้ำมอสครับคุณจะใช้ที่อะไร
กระดี่ครับ
ดูสิครับกระดี่อะไรเนี่ย
กระดี่ไก่ชน
ไก่ชนนะเดี๋ยวดูไซส์ดูไซส์ดีครับ
2 กรัม 2 กรัม
โอ้สวยงาม เท็กซัสก่อน
มาแล้วตัวแรก
พอดี โชว์กล้องนะครับ จำได้ครับ โอเค
น้ำลึกประมาณ 3-4 เมตร ดูทรงแล้วได้ตัวยากเหมือนกันนะเนี่ย
ฟาวแต่ก็ได้แต้มนะครับ
กัดยากมากนะเนี่ย ไม่ค่อยมีตัวขึ้นด้วย หรือเป็นที่อากาศร้อน ลองตีกันไปเรื่อยๆครับ ผมว่าน่าจะมีมั่งละ เพราะว่าบ่อมันดูแล้วดีเลย นานาฝั่งนู้นก็เงียบเหมือนกัน วันหลังเดี๋ยวลองเอาเหยื่อสดมาดีกว่าสงสัยไม่ชอบเท็กซัสแล้วล่ะ เดี๋ยวเอากระดีลงดีกว่า
โอ้ มาเลยครับ
ใช่
เออสวยสวยสวย โอ้เซียนทับทิมของแท้นี่มันเนี่ย
เดี๋ยวกูใช้ครีม
ฟาวครับฟาว
แม่งสามยังสามยังเลยวะ
ไซส์นี้ก็นึ่งอร่อยอยู่นะทับทิม อ่ะโอ้โหนาได้มาหมอว่ะ โอ้โหฟาวอยู่นะครับยังฟาวอยู่
บ่อนี้ใหญ่
ฟูเหรอ โอ้โห ไอช่อนข้างหลิงมีเปล่าลองข้างหลิงก่อนดิ
ใช่ข้างลิงอ่ะ
น้าบอกบ่อนี้ลึก 5 เมตร แล้วจะเอายังไงล่ะครับปลาช่อนเนี่ย ปักเบ็ดกลางคืนดีไหม
ตัว5 นิ้ว5 นิ้วเนี่ย
เหรอ
ลึกแบบนี้รอปลาจิกดีกว่ามั้ง
เฮ้ยไม่ปล่อยไม่ปล่อยเอาออกเอาออกเอาออกก่อน น้อยเกิน แม่มอยู่นี่แหละ
น้ำมอดได้ปลาช่อนเล็กมา เก็บไว้ก่อน
น้อยกว่าลงถ้าลงน้ำตาลเลย
โอ้โหมันตามมากัดใกล้ๆนี่ เนี่ยฟองฟอดเลย ช่อนนี่แหละ น้ำลึกพอสมควร เดี๋ยวถ้าเล็กซัดไม่ไหวเดี๋ยวล่อกระดี ลูกปลาแทบจะไม่มีขึ้นเลย โอ้โหนี่นี่นี่
ตีจนท้อแล้วนั่นเนี่ย ทั้งใต้น้ำเท็กซัสก็ดี กบยาง เงียบกริบ
อากาศตอนนี้ร้อนเนาะ ดูทรงแล้วใช่ไหม ตีเกือบ3 ชั่วโมง ได้ปลานิล ปลาทับทิมมั่งปลาช่อนไม่เห็นหัวเลย ไปเดี๋ยวสำรวจหมายใหม่ครับ แดดก็ร้อนๆนะ ก็มากันได้
ลง YouTube แล้วก็
โอ้โห
ไปดู
ไปเอาไปลงเลยเหรอ
ปลานิลนะครับ ปลานิลซัดก็ดี ปลานิลซัดก็ดี โอ้สวย
ใส่กระเป๋าไว้ใส่เอาไปกิน
โอ้ใส่ดีด้วยนะ ใจดีด้วยโอ้ไปนึ่งดีครับ เดี๋ยวแป๊บ โอ้โหเข้าเต็มเงี้ยง
รูปทรงมันก็อันนี้
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลบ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 
หลบครับกิ่งไม้กิ่งไม้
ลบครับลบครับลบครับ
กิ่งไม้
กิ่งไม้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 โอ้โอ้ยโอ้ยช่อนช่อนใหญ่ช่อนใหญ่โอ้ยช่อนช่อนใหญ่ช่อนใหญ่โอ้ยช่อนช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ไอ้เหี้ยเชี่ยช่อนช่อนช่อนใหญ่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 เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่อนใหญ่ช่อนใหญ่โอ้ใหญ่ใหญ่ เฮ้ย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 โอ้ใหญ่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  เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกระดีกระดีไม่เป็นไรกระดีเลย
ลากขึ้นเลย
ลากขึ้นลากขึ้นลาก เออ มาแล้ว โอ้โห ยกนะครับยกครับเซียนโอ้โห
โอ้
นี่เซียนจากพิษโลกเรา ของแท้ของแท้ของแท้
อันนี้ต้องของขวัญนะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โอ้ยนี่โลเนี่ยโล
โอ้ เป็นโลครับเป็นโล
อันนี้ต้องได้รางวัลของจริงแล้วครับ
โอ
โอ
ไม่ทันได้
้
้แน่นอนจริงๆแบบขึ้นแบบบุ้งเลยเนาะ
ตกปุ๊บจวดเลย
ขึ้นบุ้ยก็ใส่เลยนะ
จัดเต็มใหญ่
จัดเต็มจัดเต็ม
ออกแล้วออกล่าแล้ว
สวยจริงๆโอ้
ออกแล้ว
โอ้ใสใสละใสใส
ตีทั้งวัน
ใสใสโลได้นะเนี่ย
นี่มันต้องเขียน
เกือบ
ไหนบอก
กระดีหน่อย
โลนะเนี่ย
ไม่มี
ว่ะ ตีกันตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่เช้าเลยครับ กัดยากมากเป็นบ่อนาที่เขาให้มาตกออกนะ กัดยากมากเพราะน้ำลึก แล้วอากาศมันร้อนมากนะครับ มาแล้ว นี่นะครับ ต้องตีจิบเอานะ อันนี้นะ FC จากพิษโลกนะครับได้มานะครับโอ้ผมว่า ไซส์นี่เป็นโลนะนี่ครับ ใหญ่มาก เป็นเกือบโลนะเดี๋ยวไปชั่งดู FC จากพิษโลกได้มา3ตัวติดแล้วครับผม เซียนจริงนี่นะครับโอ้โห อันนี้ลูกแม่พ่อครบหมดครบจบ FC เรา เก่งจริงๆคนเดียวเลย FC ไปค่ำแล้วครับ5 โมงได้เวลากลับละ ก็ได้มา 3-4 ตัวนะปลาช่อน แล้วก็ได้ปลานิลมา1 ตัว ที่น้าเขาให้เอากลับตกได้ก็เอากลับเลย แต่ตัวเล็กเราก็ปล่อยนะครับ แต่วันนี้ผมได้ปลานิล1 ตัวแล้วก็ตะภาพ ดึงตะภาพ1 ตัวขาด เห็นตัวเลยแต่ขาด3 ตัวติดนะ แน่นอนจริงๆอันนี้เซียนชโดนะครับ แต่มาตกปลาช่อนแต่ก็แน่นหมานอีกนะ โอ้แน่นอนจริงๆ โอเคคลิปนี้ จบแค่นี้แล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เฮ้